I feel insane every single time I'm asked to compromise. 'Cause I'm afraid.
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมชาร์เกมเมอร์นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมAssassin's Creed 3 นะครับ ก็อยู่กับ part ที่2กันแล้วเฮ้ยไม่ใช่ mission ที่2ครับ ก็นะ ไป เอาทำภารกิจกันดีกว่าภารกิจเราทำอะไร ไปดูกัน วิ่ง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 เฮ้ยเอ๊ะตรงนี้มีอะไรวะ เฮ้ย นี่มีอะไรวะ เส้นเส้นเส้นน่าจะคลิกได้ เอ้ยคลิกได้เลย Yes no คืออะไรวะ ไม่เหมือนกัน อย่าเลยดีกว่า อย่าเสี่ยง น่าจะเป็นเล่นอะไรก็ได้สักอย่างนะครับ ไปดีกว่า เราไปทำภารกิจของเราดีกว่า ไอเรื่องอ้าวทางไหนวะ อ๋อ เรื่องไม่อะไรนั้นไว้ทีหลังนะจ๊ะ เรามาทำของเราดีกว่านะจ๊ะ ไปเลย สาวน้อย
And then all will be well.
อ้าววันดี3คน
You sure about that? Of course. Have I ever led you astray?
ว่าไง
But it don't stick like with the others. Ain't
โอ้
You'll see.
คุยกัน
Well, well.
อ้าว
Seems our esteemed guest has deigned to grace us with his presence.
อ้าว หาเรื่องไว้เลย
You might want to head back to your quarters.
เอาแล้วไง หาเรื่องตรู
There's no place for
หาเรื่องตรู หาเรื่องตรู อ้าวเยอะเย้ยเยอะเย้ย
Yeah, you
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน
Fancy yourself a good?
รู้จักตรูน้อยไป แล้ว
Let's see how funny you find this.
รู้จักตรูน้อยไปแล้ว
Stay out of this.
นายรู้จักตรูน้อยไปแล้ว รู้จักตรูนี่เป็นไงหลบได้เป็นไงล่ะ หลบได้หลบได้ หลบได้หลบได้ คิดด้วยนะ ไอ้ต่อยแม่ง ต่อยแม่ง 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 จบ
Listen to this, Hector. Thinks he can swagger on up here
บอกแล้วอย่าไฟอะค่ะ
Please,
อย่าไฟ อย่าไฟ
if the captain sees us.
ยังห้าวไม่เลิกตัวยังไม่ยังห้าวยังห้าว มาครับ ฮึบฮึบ ฮึบ อื้อตาย ตาย ฮึบ เคาน์เตอร์ ต่อย ปั๊บ เรียบร้อย อย่างแหลม เป็นไงล่ะ
We're ready to go again if you are.
เป็นไงล่ะ อ้าว ยังไม่จบ
You think I'm afraid, are you?
ยังไม่จบ
You should be.
ฮึบ ฮึบ เคาน์เตอร์ ต่อย ป้า ป้า ตัว เยี่ยม พอ เลิก
Never!
อ้าวมีเล่นมีดมีเล่นมีด ก็อะไรวะอ๋อ ปันมา ปันมันได้เลย ฮึบอุ้ยเดี๋ยวฮึบ ปื้ออะไรเอามีดคืนมา
What's the meaning of this? Captain!
กัปตัน
Explain yourself at once, Mr. Kenway.
เยี่ยม
Oh, we were simply passing the time with a bit of sport, Captain.
How about you pass the time by doing your goddamn jobs instead?
เล่น กัน
I wasn't aware I was paying you to law about.
ดูหน้าแต่ละคนดิทำหน้าเครียดๆโอ้โห ปวดขี้เลยไง
A word, please, Mr.
เดี๋ยวรู้เลยอะกัปตัน
Kenway.
Oh, I nearly forgot. There's your knife back.
รู้จักนักฆ่าเปล่าภาคีนักฆ่ารู้จักเปล่าโอ้กระจอกพวกเนี้ย ไม่ได้คิดตีหรอก ไปเดินตามผู้ว่าทุย เดินตามกัปตันไป
I don't care for you, Mr. Kenway. I've had nothing but trouble since you came aboard.
Your problems have nothing to do with me.
เยี่ยม
I beg your pardon?
You're a poor leader, ill-tempered and cruel, and it's clear your crew has no respect for you.
โอเค เข้าไปเลยเข้าไปเข้าไป เยี่ยม ผมว่า part ที่แล้ว ผมพูดดังไปนั้นแบบ
I don't want to argue. I need a favor.
มันดังแสบหูผมก็เลยจะลองลดไมค์ดูแล้วผม
Oh,
พูดเบาลงนะครับเนี่ยเบาลงปะวะ
I suspect some of the men intend to mutiny.
ไม่รู้เหมือนกันนะ เย่
really?
ว้าวเย่ what the fuck
As I cannot trust any of them, I am compelled to turn to you.
โอ้ลา ลาโอ้ลาลา
And why should I?
ปะบะละปะ
Because if they do intend to betray, I'm the only hope you have of reaching America alive.
โอ้ยผมก็ไม่แปลนะครับเพราะว่าไม่เก่งอังกฤษนะครับผมไม่แปลให้
Well,
นะครับ
If what you say is true,
ไม่แปลนะครับ
what other choice do I have?
แปลเราเองนะครับ
Thank you.
Let me be
ถ้าแปลไม่ได้ก็ดูเพื่อความสนุกไปนะครับ
Should you ever dare to insult or threaten me again, I'll not hesitate but to cut off your head myself.
ไม่ว่ากัน
Are we understood? Excellent.
ยกแก้วกินโอ้โห
Good day.
อร่อยเอามีเทน้ำเหล้าทิ้งด้วยโอ้โหสดจริงๆสดจริงๆยุคนี้ทุย ไปวิ่ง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 ลงล่างโอ้โหกระโดดข้ามอย่างสวยงามเมื่อกี้ ไป เยี่ยมเราไปไหนดี ก็ไม่รู้สิเนาะเราก็ไปเรื่อยดีกว่า โอเคเข้าไปจดงาน อะไรเนี่ย อะไรของเธอ โอเค น่าจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ไม่รู้สิ เนาะ โอเค ป่ะลุยกันเลย ลุยกันเลย วันที่28โอเค28วันแล้วนะที่เรามาอยู่ในเรือนี้ อ้าวกัปตันว่าไง
Mr. Kenway. Captain?
อับดุลทุย
Whatever they're up to, I believe it's coming to a head.
มีผู้อับดุลด้วยนะ
I'd best get to work.
เป็นญาติอะไรกับอับดุลเนี่ย เก๋ปะ แล้วก็ค้นหาของ ก็มีอะไรหายไป รอรอรอ นี่ผมต้องเริ่มเกมใหม่นะเพราะว่าเมื่อกี้เกิดอาการ ใช่ เอ้ยเอ้ยเจ็บติดเพราะเกิดอาการแบบมันหลุดอะครับ เกิดอาการเข้าเกมไม่ได้ ก็เลยต้องทำอะไรใหม่เลย
Nice,
ก็ต้อง
but I ain't got time to gossip.
เริ่มเกมใหม่อะไรใหม่หมดเลย
Anything useful to share anyway. You want information? Try the cook or the doctor. Everyone's always chatting them up.
โอเค คุยเลย กูไม่รู้เรื่อง เคมี2คนใช่ไหมครับ
Won't hardly take
ไม่รู้สิเนาะเราไปคุยกันตรงนี้ดีกว่า นี่ใครวะ เฮ้ยน่าคุยไปเนี่ยเออคุยก็ได้
Doctor, if you have a moment.
ต้องคุยกับด็อก
Have you taken it?
เตอร์ดีกว่า
Oh, nothing like that. I was wondering if you'd heard any rumblings of trouble aboard.
What sort of trouble?
Unusual complaints or grievances? Men taking issue with the captain or the passengers.
You sound just like James. Like I told him, I've been much too busy with my research to notice anything not worth the name.
And where might I find James?
The galley's your best bet. Now, if you excuse me.
โอเคเยี่ยม ได้1%ทุย คุยกับด็อกเตอร์เสร็จแล้ว เราไปคุยกับคนนี้ต่อเลย คุยกับใคร อ๋อนี่ใครวะเนี่ย
Are you James?
Aye.
เจม
Haytham Kenway. Pleased to meet you.
ชื่อเจมส์นะ
I know who you are.
ส่วนผมก็ชื่อเฮอร์เทอร์ นะครับ
I was hoping you could answer some questions.
จำเรียกชื่อได้แล้วเฮอร์เทอร์
I figured as much, but not here. Follow me.
Follow me.
So, what do you want to know?
Have you seen or heard anything out of the ordinary since we left port?
Follow me.
Anything that gives cause for concern?
Some of the men have been gathering at night on the upper deck. I've only caught bits of their conversations, so I couldn't say for certain what they're up to. But I suspect it bodes ill.
Is this a mutiny they're planning?
All I know is there's little love for the captain. Mills has been trying to talk him down, but there's only so much one man can do.
Thank you for the information.
Thank you. เอาแหลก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 
I only wish to see us reach the colonies alive.
ใจเย็น เดี๋ยวแหลก นี่ทำไมมันแหลกแหลกวะ เอายังไงยังไม่จบใช่ไหม หายแหลก โอเคเฮ้ยแหลกโอ้โหแรงมากแหลกมาก แหลกมาก frame rate ตกทันทีทันใดนั่นเอง โอ้ อย่าเพิ่งตกสิเฮ้ย เดี๋ยวนะครับผมขอตัด cutscene แป๊บนึงมันแหลกอย่างนี้ โอเคก็กลับมาต่อแล้วก็เมื่อกี้ก็ไปแก้เรียบร้อยแล้วอาการแหลก ไม่รู้จะแหลกอีกเปล่านะ ถ้าแหลกอีกจบเลย โอเค มาต่อ
Evening, sir.
กูดียามดึก
How are things?
ทุย
Calm and quiet. Just the way I like it. What brings you topside?
Thought I'd wander a bit.
โอ้ย
That's all.
โอ้ย
Take care where you tread.
โอ้ย
Deck hides all manner of
กันไกลเหลืองใส่มือ
dark.
เจ็บเบย เฮ้ยอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย
Someone's throwing cargo overboard.
ใครมาโยนเสบียงเท่านี้วะ โอ้สามถังด้วย มึงรู้ไหมถังยังกินได้กี่คนน่ะ เดี๋ยวมันต้องลงไปแล้วต้องลงไปแล้วไม่ได้หรอกท่านผู้ชมไม่ได้แล้วนะจุดนี้เลย โอ้ยแหลกเก้ามันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรกันเนี่ยมันเป็นอะไร ตรูไม่ว่าแล้วนะ เดี๋ยว รู้สึกว่าแหลกมากเดี๋ยวนะแบบนะ ตัดท้ายอีกรอบได้ไหม โอเคก็กลับมาต่อเลยนะจุดนี้เลยนะหอโอเคไปลุยกด V กด V กด V ถังเยี่ยม กด E ครับกด A โอเค เรียบร้อยแล้วก็หาเบาะแสเจอแล้ว ถังหยุดถังนี่มันถังเสบียงอาหารนะครับ นั่นคือ นั่นมันช่องโยนเสบียงนี่หว่า โยนมันเพื่ออะไรวะ
Curious.
มันโยนเพื่ออะไร หรือว่า เดี๋ยวมีข้าศึกเข้ามาในนี้ แล้วก็โยนเสบียงเพื่อ ล่อ เพื่อ ให้ศัตรูจำเส้นทางได้ อะไรประมาณนี้มั้ง เพื่อติดตามมาประมาณเนี้ย ก็เข้ามาฆ่าแน่ๆเลยใช่แน่ๆเลย ต้องเป็นใครสักคนแน่ๆณจุดๆนี้เลย โอเค วันที่33อยู่มา33วันแล้วเดือนหนึ่งแล้วเดือนได้แล้ว การเดินทางทางเรือนี้ก็มันก็ช่องค่อนข้างจะช้าก็สักเดือน2เดือนประมาณนี้ครับ ช้าหน่อย
Any news?
Each night it's the same. They scout one area, and they drop the painted barrels from another. I'm going to need to recruit an extra pair of eyes. Maybe James or Mills.
Why are they doing this?
Near as I can tell, the barrels serve as markers. A trail. My theory is it's only a matter of time before whoever's following
Set sighted aft!
อะไร
He's making ready to fire!
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยข้าศึกมา
Beat to quarters! Ready the
เฮ้ยข้าศึกมาเหรอเฮ้ย
Brace! Everybody down!
ตัวว่าแล้วไอ้เสบียงนั่นมันต้องใช่ แน่นอนแน่นอน
A warning shot! Seems they don't mean to sink us, but board us instead!
โอ้โห
Man the cannons! Make ready to fight! I want you below decks.
Why? Let me help you secure the ship.
Do you know how to rig a sail, to load a cannon,
โอ้ยข้าศึกมา
to wage war at sea?
เอ้ยเหนื่อยใจ จริ งใคร
I don't think so.
วะ
Now return to your cabin,
ใหญ่รู้นะ แทงเลย
or do I need to have you escorted?
เหรอ แทงแบบ360องศาเลยทีเดียวเดี๋ยวเฮ้อะเดี๋ยวเฮ้อะ ไม่ได้แล้วแล้วจุดนี้ไม่ได้แล้ว
Secure the hatch!
Nathan,
อ้าว
have you been topside? A ship's appeared and means to board us.
ว่าไง
There's no sign of mutiny aboard. Doesn't make sense.
Ah, but it does.
ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ9โมง
Did you think you could escape from so easily
ง่วง cast
what you did?
part แรกแต่ตี 4ตี 5มา cast part 2ประมาณ9โมง ใช้ได้เลย
So that's what this is about.
อ๋อ โอ้
Surrender, and I will see that you are treated with honor.
อ๋อที่แท้มันนี่เองเป็นคนไอ้นี่นี่เองเป็นคนโยนลงไปอ่ะ มึงโยนลงไปใช่ไหมฮะ
This is how you want to play it.
บังอาจโยนเสบียงนี่โอ้โหดูปลายดาบ มาเป็นแบบ วิงวังวิงวังเลยดูดิน่าดูควงดูควงโอ้โห ลมดาบนี่แบบสุดยอดเลย ฟันนี่แบบไส้หลุดเลยทีเดียวนะจุดนี้เลย โอ้ยอะไรมันโดนดาบอู้ อย่ามาสู้กับภาคีนักฆ่าเลยกระจอกนายอ่ะ โอ้มาเข้ามาเข้ามาดิกล้าไปละเข้ามามาเร็ว ฮึบ อะไร ลงไปเอ้า มีบั๊กด้วยเว้ย ฮึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยบางอาจฟันภาคีนักฆ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันต้อง ฟันแม่ง ฮึบเฮ้ยแม่ง ฮึบ นิบเสียบ เยี่ยม ให้มันได้อย่างงี้ ขึ้นมาแล้ว
I told you to stay below decks.
I did as you asked. Only Mills
โอ้ยโอ้ยก็ตกอีกแล้วครับ ท่านผู้ชม
He's the one that brought that ship here.
ครับ ตกอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
Him.
โอ้ยกระตุกอะไรนักหนา กดค้างเลย โอเค ตัดซีนไปเลยดีกว่า ไม่ไหวอะไม่ไหวตัดซีนเลยดีกว่า ไม่ไหวจริงๆครับมันแหลกครับ ขออนุญาตตัดซีนนะครับ เฮ้ย เฮ้ย วันไหนเนี่ย <laughs> ถึงวันอะไรวะอ่านไม่ออกวันพายุเข้าเลยครับ <laughs> อ่านมั่วๆเอาแปลมั่วๆโอเคมาต่อเริ่ม
We need those ropes secured!
อะไร ต้องไปดึงสายล่มอ๋อผูกสายล่มโอเคเดี๋ยวจัดให้ ผูกสายล่มใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้จ้า มาแล้วจ้าผูกสายล่มผูกสายล่มเดี๋ยวจัดให้ เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บ ยังไงพาร์ทเอ้ยไม่ใช่ยังไงภาคสี่กูก็ต้องเป็นโจรสลัดอยู่ดี กูต้องผูกให้เป็น ไปวิ่ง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 ปุ๊บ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  ไปไปไป เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เฮ้ยไปไหนแล้วโอ้โหยังอีก นั่นแหละเร็วเร็วเยี่ยม เยี่ยม มัดแน่นจึ๊บจึ๊บจึ๊บ เรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์ เฮ้ยเชือกหลุดอีกแล้ว เชือกหลุดอีกแล้วเชือกหลุดแล้ว หลบไปหลบไปหลบไป หลบทางไป ข้าพเจ้ามาแล้ว Assassin ภาคใหม่มาแล้ว
We need more!
เร็ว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 
Loose the
เยี่ยม ฮะ
You take the foremast!
อะไร อ๋อเรื่องปีนกลางร่มโอเคโอเคโอเคกลางร่มเดี๋ยวจัดให้เรื่องเป็นปีนนะโอเคเดี๋ยวจัดให้เป็นปีนต้องให้คนนี้เท่านั้นเว้ย กระโดดจุ๊บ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 ไปไปไปเร็ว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  ไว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 ให้ว่องให้ไวให้ว่องให้ไว ไปเร็วเร็วเร็วอึ๊บ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไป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 เยี่ยมกด E ตัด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  อึ๊บอึ๊บเยี่ยมใช้ได้ เยี่ยมกลางแล้ว เอ้ยเสาเสาเฮ้ยคนเอ้ยไอ้ไม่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 อย่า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  อ้า เฮ้ยคนไทยบินได้โอ้โหบินเลยนั่นน่ะ เฮ้ยรอแป๊บรอแป๊บไปช่วยแล้วไปช่วยแล้วจ้าไปช่วยแล้วจ้ารอแป๊บหนึ่ง คนไทยบินได้ ยูฮู พี่ตูนผมทำสำเร็จแล้วพี่ตูน คนไทยบินได้
Thank you, thank you.
Thank you thank you ขอบคุณ โอ้ เฮ้ย เอา ฝ่ายตูล่มเลยครับ เรือล่มครับท่านผู้ชมครับ เยี่ยม วันที่72อยู่มา72วันก็ประมาณ2เดือน2เดือน2เดือน3เดือนครับ3เดือน ประมาณ3เดือนก็ครึ่งครึ่งประมาณเนี้ยโอเค เสร็จเรียบร้อยภารกิจ น่าเหนื่อย เหนื่อย และจุดนี้เลยเหนื่อย เหนื่อยบองตรง เหนื่อยมากเลย โอเค ไป ขนาดคนเล่นยังเหนื่อยเนี่ยนี่เหนื่อยเนี่ยหายใจเลยเนี่ยหายใจแฮ่แฮ่หอบหอบเนี่ย กลัวเล่นไม่ผ่านไงเดี๋ยวคนดูแบบ ไม่บัดใบลาเริงเล่นไม่ผ่านนะ ลองเล่นไม่ผ่านใช่ไหมล่ะ นักคัดเกมต้องเล่นเกมไม่ผ่านแต่กูไม่เคยผ่านเอาไปไหนไปไหนแต่เย็นเดี๋ยว อะไรเดี๋ยวมาปงมาปีน รีบไปไหน จะถึงเมืองอยู่แล้ว โอเคมา
Make ready for our arrival, men.
Arrival? I see no land, only this interminable fog.
ถึงเมืองหรือยัง
The gulls tell us all we need to know.
ถึงแล้ว
Climb into the crow's nest and you'll see.
ลองปีนขึ้นไปข้างบนสิ อันนี้แปลมั่วนะครับไม่รู้ถูกหรือผิดครับมันน่าจะแปลออกนะครับ โอเค ปีนข้างบนใช่ไหมโอเคได้เดี๋ยวตรูจัดให้ เดี๋ยวตรูจัดให้เรื่องปีนอ่ะโอเคนะเว้ย นี่ดูผู้เชี่ยวชาญด้านปีน ปาคินนักฆ่าฝึกมาดีเว้ยเขาต้องเข้าใจไว้ เยี่ยมไปก็ไปเอ้ย เอ้ย ปุ๊บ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 แสงสว่าง เอ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะ เยี่ยมปุ๊บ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 ถึงแล้วเยี่ยม สู่ความเบื้องว้าง นี่เป็นไงล่ะ ไหนดูสิหันมุมกล้องดิ อยากเห็น อยากเห็น เมือง ไอ้ยะ ผมคอมพิวเตอร์ภูมิใจเสนอ Assassin's Creed 3 นั่นเอง เฮ้ย ให้เสียงภาษาไทยโดย กูเองทุย เยี่ยม ผ่านไหม ไอ้ยะจบ mission กันแล้วนะครับ ก็โอ้ยแหลก ก็แหลกเลยครับ ก็แหลกกันทีครับ โอเคก็ต้องขอลาไปก่อนนะไว้เจอ